ท่านผู้การครับเห็นเลาะจับปูไปแล้วแต่ว่ารอบๆบ้านเลาะเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารที่สมบูรณ์มากตรงชายหาดมีอะไรเยอะครับ
ครับ
มีหอยครับ
หอยครับ
ครับ
เขาเรียกหอยอะไรอะ
หอยเบี้ยครับ
หอยเบี้ยซึ่งหอยเบี้ยเนี่ยปกติเขาซื้อขายกันไหมครับ
ซื้อขายครับประมาณกิโลละ20 บาทมันจะอยู่คล้ายๆเหมือนกับหอยลายครับ
รสชาติคล้ายหอยลายไหม
ครับคล้าย
แล้วหอยลายกับหอยเบี้ยอะไรแพงกว่า
ไอหอยเบี้ยแพงกว่าครับ
หอยเบี้ยแพงกว่าหอยเบี้ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราเก็บเขายังไงไปดูหอยเบี้ยกันนะครับเลาะครับที่เดิมครับ
ครับ ครับ
แต่ทะเลสวย มากเลยอะ
ทางท่านผู้การครับเลาะจะพาพวกเราไปรู้จักกับหอยเบี้ยครับ อ่าวตันหยงครับ นี่คืออ่าวขึ้นชื่อของสตูลครับ เวลาสักกี่โมงครับเลาะเนี่ย
ประมาณบ่าย 4ครับ
ช่วงเย็นๆเนาะ
ครับ
มันเป็นเหมือนกับโขดหินไหมครับ
โขดหินครับแล้วก็มันจะมีลูกหินแล้วก็ทรายอะไรผสมกันครับ
อ๋อคือเราต้องเขี่ยเนาะ
ครับต้องเขี่ยครับ
ถ้าแบบตั้งใจหาเลยนะแบบตั้งใจหาแบบจริงจังเนี่ยคนเดียวเนี่ย วันหนึ่งได้สักเท่าไหร่ครับ
ได้ประมาณ3 โล 4 โลครับ
โอ้ 3-4 โลเหมือนกัน เราสังเกตอะไรครับเรา
สังเกตต้องดูดีๆครับหอยนี้ถ้าว่าไม่สังเกตดูดีๆมันจะไม่เห็นครับ
อ๋อ มันกลืนไปกับพื้นผิวเนาะ
ใช่ครับสีมันกลมกลืนไง
ชาวบ้านก็เก็บกินเป็นอาหารไหมครับ
ครับเก็บกินเป็นอาหาร
ตรงนี้ครับคือหอยเบี้ยแล้วทีมงานก็คิดโจทย์ได้หน้างานเลยครับว่าให้เลาะช่วยหาหอยเบี้ยเราให้เวลาเขาหาหอยเบี้ย น้ำหนัก100 กรัม ในเวลา60 วินาที
อืม
60 วิหาหอยเบี้ย100 กรัม100 กรัมนี่มันน่าจะสักกี่ตัวครับเลาะ
ครับ ก็ประมาณ6 ตัวครับ
6 ตัว 7 ตัว
ครับ
5 ตัวประมาณนี้ครับคือมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของหอยเบี้ยด้วย
ครับครับ ครับ
คือปกติเราหาเราไม่ต้องมาเร่งเวลาเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้ทีมงานให้เวลา60 วิหรือ1 นาที
ครับ
หาหอยเบี้ย100 กรัม
ครับ
สำหรับเลาะมันง่ายหรือมันยากครับ
มันยากหน่อยเพราะเราต้องหาก่อนมันอยู่ไม่ใช่เหมือนกันที่แต่ละที่แต่ละที่
โจทย์นี้ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
1 นาทีครับ พอหาเจอแล้ว1ครับต้องมาวางที่ตาชั่งครับ
ครับ ครับ
นี่คือแดดเริ่มจะหมดแล้วนะครับ17 กรัมครับ
10 วิแล้วเนาะ ได้อีกแล้วครับ
ตัวที่2 31 ครับโอ้นี่ต้องใช้6ตัวครับ
ต้องเร็วกว่านี้ครับเลาะ
ต้องเยอะเหมือนกันนะครับ
เฉลี่ยต้องมี6ตัวครับ
เร็วครับต้องเร็วกว่านี้ครับ
ตัวที่3ได้เท่าไหร่ครับ ตัวที่3ยังไม่ถึง50ครับต้องมี6 ถึง 7ตัวครับ
ใช่ต้องมีแบบ
ครับ
เพราะเรื่องนี้คือเจอหอยเล็กครับ
ครับ
ตัวที่ 4 68ครับตัวนี้ใช้ได้ครับ
4
เจออีกสักสองตัว
ครับ
ตัวนี้ใหญ่ครับเหลือไม่ถึง20 วินาทีแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ยจะหมดแล้วนี่
ครับ
คือแสงไม่พอฮะแสงก็เริ่มน้อยแล้วด้วยครับ
ครับ
เวลาเหลือประมาณ10 วินาทีครับ โอ้ตัวนี้หอยใหญ่เหรอครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้หอยใหญ่ครับโอ้โห
ครับ
อ้าว
พอดีเอ้า
มัน ไอ้นั่นไงไอ้นี่มันเป็นเมื่อมันลมมันพัดไงตาช่าง
อ้าว
ลมพัดตาช่าง
คือ ครับ
ไม่เมื่อกี้
คือ
เดี๋ยวนะ
ก็มันจังหวะมันหนักไง
ตอนแรกมัน100นี่
ครับ
เออ
แล้วพอมันโฮปุ๊บ
ลม
มันได้
ครับ
99แล้วเราก็หยุดแล้วด้วย
ครับดีนะที่คณะกรรมการให้ผมโอกาสอีกครั้งให้ผมมาหาใหม่
โอ้ทีมงานให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เออ
ให้แก้มืออีกครั้งหนึ่ง
ครับแก้มือ
พอตอนบอกว่า99ไม่ได้รู้สึกยังไงอะครับ
รู้สึก ตกใจหน่อยครับ
เซ็งๆเนาะ
ครับ
คือมันโดนตาช่างแกล้งอะ
ครับ
ก็เห็นอยู่แล้วว่า 100
ครับ
ใช่
อะ
ครับ
แล้วคือลมพัดนิดเดียวอะ
ครับ
ครับ
สู้นะสู้นะ
ครับสู้ครับ
โอกาสอีกครั้งนะ
ครับ
มาพวกเรากำลังใจล้อครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
คือถ้าเป็นพวกเรามองไม่เห็นหรอกมันกลืนมาก
มันต้องสังเกตดูดีๆเหมือนว่าหาง่ายแต่ว่ามันไม่ง่ายครับ
เหมือนก้อนหินนะเนอะ
ครับมันจะอยู่ใต้ก้อนหินครับมันต้องแคะแคะแคะ
สองตัวอุ้ยสองตัวนี้ได้50เลยนะ
ใช่ ได้ตัวใหญ่
53ครับ
มันแล้วแต่ไซส์ครับถ้าไซส์ใหญ่มันน้ำหนักมันจะหนักหน่อย
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ โอ้นี่ประมาณ20นิดๆครับ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เหลือครึ่งทางครับพี่ซุปว่าได้ครับพี่ซุปว่าได้
ตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่แล้ว
นี่ต้องเริ่มเขี่ยๆหาครับ อีกตัวเดียวครับอีกตัวเดียวครับ
ไม่ถึงแล้วเหรอ
ต้องการอีกตัวเดียวครับ เวลาเหลือครับ
พอแล้ว
อ๋อนี่ใช่แล้วครับเจอแล้วครับเวลาทันครับ
กี่แล้วครับกี่กรัมแล้ว
เวลาทันครับน้ำหนักที่ได้คือ
ยัง
อุ้ยยังไม่ได้ครับ
ลง
อีกตัวนี้อีกตัวนี้ครับ
เร็ว 5 4 ฮึบเลิก ได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้
เฮ้ย
110 เดี๋ยวตาช่างพลิ้วอยู่ลม
ต่อช่าง
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
พัดครับ 119ครับ
โอ้โห
คืออย่างนี้ครับต้องอธิบายว่าคือตาช่างเขาค่อนข้างแบบเซนซิทีฟมากมันละเอียดมากครับเวลาลมพัดเนี่ยน้ำหนักมันเปลี่ยน
โอ้ตาช่างคุณอ่ะ อ่า ครับ
ครับเปลี่ยนครับ
อ่า
แต่ภารกิจนี้ครับเลาะผ่านฉลุยครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับวิถีชีวิตของเขาครับเวลาเขาจับปูได้เขาได้หอยมาเนี่ยตรงนี้ครับมันคืออาหารที่ใช้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ไม่มีต้นทุนคือรายได้เลาะเนี่ยไม่เยอะนัก
ครับ
ครับ
แต่ข้อดีก็คือว่าอาหารการกินเนี่ยหาได้ที่อยู่รอบตัว
ครับ หากินเองนะครับ
อย่างมื้อนี้ถือว่าฟรีไหม
ครับ ฟรีครับ
มื้อนี้ฟรีครับมื้อนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับไปดูกันว่าเขากินแบบฟรีๆเนี่ยเขากินอะไรกันทีมงานครับขอชมภาพครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่มาหาวัตถุดิบเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับหาวัตถุดิบเพิ่มอันนี้จะเป็นยอดแป้งนะครับ
ยอดแป้งเหรอ
ครับจะเอาไปยำกับหอยเมื่อกี้ที่เราเก็บเมื่อกี้
อ๋อนี่คืออยู่ที่บ้านเราเลยเนาะ
ครับผม
แถวป่าชายเลนไหม
แถวป่าชายเลนครับ
มันเหมือนอะไรครับเหมือนเผือกเหมือนมันไหม
มันคล้ายๆไอ้หยวกมะพร้าวอ่ะหวานหวานหน่อย
อ๋อ
นิ่มๆ
นี่ใครสอนเลาะทำพวกเนี้ย
ดูแม่ครับแม่ทำแล้วก็ผมก็เวลาผมว่างผมก็ช่วยแกไงครับแกไม่ทันไง
นี่คือทำมาตั้งแต่เล็กเนาะ
ครับตั้งแต่เล็กครับ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
นี่ปูที่จับได้ครับวันนั้นจับได้กี่ตัวครับ
ครับ หลายตัวครับ
แล้วนี่คือหอยเนาะต้องล้างก่อน
ครับ ครับต้องล้างก่อน
เอาพวกอะไรออกครับ
เอาโคลนไงครับโคลนทรายแล้วก็เอาออกไปก่อน
ครับ
อือหือ
แยก
นี่โขลกเลยด้วยครับเมื่อกี้
ครับ
โอ้
โอ้นี่หอยเนาะมา
ครับหอยเมื่อกี้
ต้มเนาะ
ที่เราหา
เฮ้ย
นี่คือจะทำอะไรครับ
ทำยำยอดแป้งครับ
ยำยอดแป้งแล้วมีโอ้โหมีมะนาวโอ้โห
อื ม โอ้ย ไอ้ดำๆเมื่อกี้อะไรอะฮะเป็นเครื่องแกงหรืออะไรฮะ
ไอเป็นกะทิคั่วครับ
พริกขั่ว
กะทิ
กะทิคั่ว
อันนี้คือเราต้มง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับต้มง่ายๆเลยครับ
ก็จะมีค่าแก๊สนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่เราสวดก่อนเนาะ
ครับ อ่านดูอก่อนกินข้าว
อือหือ
โอ้โห
เหลาชัด
อุ้ย
ครับ
นี่ให้กล้ามใครครับ
ให้พ่อครับ
นี่ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะ
ดูเนี่ย
ๆนี่คือเหลาชัด
โอ้โห
ๆ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพแพงมาก
ครอบครัวเราอยู่กันกี่คนนะล้อ
7 คนครับ
7 คนเนาะคือ
ครับ
ล้อคือคนที่ขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่ง
คือทำงาน กับพี่สาวเนาะ
ครับ
ก็คือรายได้เข้าบ้านแล้วก็หาอาหารให้ทุกคนกินเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยครับเป็นวิถีชีวิตของเขาครับ
ครับ
ก็ จับปูปลาหอยที่อยู่รอบๆตัวในธรรมชาติรอบบ้านแล้วก็เป็นป่าชายเลนด้วยตรงนี้ช่วยบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
แล้วถามนิดนึงได้ไหมครับแต่เรากินแบบนี้ทุกวันมันมีเบื่อไหม
มันก็มีนะ มีเบื่อเหมือนกันนะแต่ว่าคือจะทำยังไงเราคงไม่มีตังค์ไงกินแบบประหยัดประหยัด
ทุกคนก็สามารถอยู่ได้
ครับอยู่ได้
ก็คือเราประคองตัวได้
ใช่ครับ
ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้เนาะ
ครับ
ท่านผู้การครับเนี่ยคือวิถีชีวิตของเลาะแล้วสิ่งที่เป็นรายได้หลักของเขานะครับก็คือการจับสัตว์ทะเลซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างดีเดี๋ยวจะพาไปดูกั้งไปรู้จักกับน้องกั้งนะครับกั้งตัวแรกนี่คือกั้งอะไรครับ
กังแก้วครับ
กั้งแก้วครับกั้งแก้วเป็นยังไงแล้วกั้งแก้วจับอย่างไรเดี๋ยวเลาะจะแนะนำให้เรารู้จักครับทีมงานครับพาไปพบน้องกั้งแก้วครับ
อืม
นี่เรือเราเนาะ
ครับเรืออะไรครับ
เนี่ย พี่ซุปว่าเราโชคดีที่เรามีเรือเนาะ
ครับ
พอมีเรือมันไปหา
ไปหาได้
อาหารได้นะ
หาอะไรก็ได้ครับ
พี่ซุปเห็นอุปกรณ์ในการจับเขาเรียกอะไรครับ
ใส่ครับ
ใส่นะ
ใส่ครับ
เกาะมดแดงเนาะ
ครับ
ชื่อของเขาเนาะ
ครับมันจะวางได้2ช่วงไง
ครับ
วางแบบว่าเก็บเลยก็ได้แล้วก็วางข้ามวันก็ได้
นี่เราใส่เหยื่อเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับเหยื่อครับ
แล้วเราทิ้งไปเลยเหรอครับ
ครับทิ้งปล่อยทุ่นก่อนครับ
อ๋อจะต้องสังเกตทุ่น
ครับถ้าไม่มีทุ่นเราไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนครับ
ที่ซุปสนใจตรงนี้ครับคือชาวประมงจะทราบว่าเนี่ยมีทุ่นอยู่แต่ถ้ารู้ว่าไม่ใช่ของเราเขาไม่ยุ่ง
ไม่ครับไม่ยุ่ง
หรือเราเห็นทุ่นคนอื่นเราไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งเลย
โอ้อันนี้คือเป็นหลักการตกลงที่ดีงามมากนะ
อืม ดีมากดีมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ดีงามมาก เราทิ้งไปทั้งหมดกี่อันนะครับ
100 กว่าลูกครับของผมอ่ะ
100 กว่าลูกเนาะโอ้โหนี่
ครับ
เราทิ้งไว้ข้ามคืนครับอีกวันเราก็ออกเรือไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ มันวางได้สองแบบไง
อ๋อนี่ไงแล้วเป็น
นี่ทุนเราเนาะ
ครับคุณครับ
แต่พวกน้ำมันนี่เป็นค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับค่าใช้จ่ายครับ
วันหนึ่งน้ำมันกี่บาทโอ้เห็นไรละ
วันหนึ่งประมาณ300 กว่าบาทครับ
นี่คืออะไรครับกุ้งเหรอครับ
โอ้มันเยอะเหมือนกันเนาะ
ช่วงนี้น้ำมันมันแพงไงครับ
กั้ง
นี่คือกั้งแก้ว
ครับกั้งแก้ว
กั้งแก้วขายยังไงอะครับ
ไอ้นี่กิโลละ120 บาทครับ
กั้งแก้วถ้าเรามีคนซื้อจากเราคือโลละ120 บาท
ครับ120
นี่คือเราขายเนาะ
ครับขายเท่าแก่
ไม่รู้ว่าพอมาถึงกรุงเทพราคาน่าจะเปลี่ยนนะพี่ซุปว่าราคาเปลี่ยน
เหรียญครับ
นี่คือโหดูสะอาดมากอะ
ครั้งนี้ ครับ
อย่างคราวที่ไปคราวนี้ครับเราได้กั้งสักน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
3 กิโลครับ
โลละ123 กิโลก็
ครับ
360ตรงนี้มันจะมีต้นทุนอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะในการจับได้เยอะได้น้อย
ครับ
น้อยสุดได้เท่าไหร่
บางทีค่าน้ำมันก็ไม่หลุดครับแบบว่า200แบบนี้
ไม่ถึงเลยแล้วมากที่สุดได้เท่าไหร่ครับ
ครับไม่ถึง
อืม
มากที่สุดก็ 2,000 ครับ
โอ
เคยได้เยอะสุ
โอ
้
ด
้เยอะก็เยอะนะ
กั้งแก้วนี่นะ
2,000 ครับ
บ่อยไหมหรอ 2,000 บ่อยไหม
ไม่บ่อยครับนานๆครั้ง
แต่อีกกั้งอีกประเภทหนึ่งครับไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้เท้าเดินไปหาเขากั้งอีกประเภทหนึ่งเรียกว่ากั้ง
อืม
กั้งตั๊กแตนครับ
ตั๊กแตนกั้งแก้วโลละ
อืม
ครับ
120กั้งตั๊กแตนโลละเท่าไหร่ครับ
1,200 ครับ
นี่
เฮ้ย
อุ้ย
หาง่ายกว่าด้วย
10 เท่า
สิบเท่าเลย
กั้งตั๊กแตนโลละ 1,200 บาท
ครับ
แล้วเราจะพาไปรู้จักกับกั้งตั๊กแตนครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นป่าชายเลนไหม
เป็นป่าชายเลนเป็นโคลนไง
อ๋อเป็นโคลนเลยนะ
ครับเป็นโคลน
กั้งตั๊กแตนอยู่ที่นี่
ครับอยู่
แล้วก็ต้องไถตัวไปเรื่อยๆประคองตัวไว้ไม่มีกระดานนี่จมนะ
ครับไทย จมครับ คือมันช่วยไปอีกแรงหนึ่งไง
แล้วเราจะสังเกตว่ากั้งตั๊กแตนอยู่ตรงโอ้นี่คือมองจากข้างบนนะครับ กว้างใหญ่มากแล้วเราก็คอยสังเกตอะไรครับ
สังเกตรู้ครับตาต้องดูตาต้องให้ไวถ้าว่าไม่ไวไม่ทันเพื่อนไงครับ
คุณกุ้งเป็นช่างภาพที่สบายที่สุดครับวันนี้
โอ้เพราะคนอื่นถือก่อนนะครับสักครู่นะครับนี่คือทีมงานนะครับ นี่คือทีมงานบอกเหนื่อยยากในการเดินมากเพราะว่าไม่คุ้นนะครับแต่ดู เลาะเดินครับเลาะพลิ้วมากจะสังเกตว่าทีมงานอยู่ข้างหลังเนี่ยตามไม่ทันนะครับ เวลาเราจะถ่ายทำเนี่ยคือต้องอาศัยกล้องที่ติดอยู่กับเลาะคือความชำนาญในการเดินทางตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
เลาะคล่องกว่าทีมงานเยอะเลยต่อ
ครับ
ครับ
โอ้ลำบากมาก
แล้วครับ นี่คือทีมงานครับ คือจมครับ
อ๋อนี่อ๋ออ๋อถ้าไม่มีเดินไม่ได้
บอกเลยว่าจมครับ นี่ครับขุนนะ
อยู่ที่การส่งตัวด้วยไง
คือจมครับ
ครับ มัน
ทีมงานบอกผมว่าถ้าไปคนเดียวอะไปไหนไม่ได้นะครับจมอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นทีมงานอีกส่วนหนึ่งที่ใช้เพื่อนเลาะมาช่วย
ใช่ครับ
ให้เพื่อนเลาะมาช่วยในการพาเดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่รูกั้งนะครับ นี่จะเป็นรูร้างนะครับ รูร้างน้ำมันสกปรกจะไม่ใส่เหมือนกับว่าที่มีกั้งอยู่ ไอ้นี่จะเป็นรูเข้านะครับ อันนี้จะเป็นรูออกของมันครับ อันนี้จะเป็นรูเข้านะครับ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วไม่อยู่แล้วนี่แบบนี้นี่ คือไม่มีตัวกั้ง
อันนี้คือรูออก
อันนี้จะเป็นรูออกของมันนะครับ อันนี้รูเข้า นี่รูออก
มันต่อกันเราสังเกตได้ไงครับว่ามันต่อกันจริง
อะไรนะครับ
มันเชื่อมต่อกันได้ไงครับผม
เชื่อมต่อ ถ้าเราเหยียบจากรูใหญ่ คือเราจะรู้เลย
อ๋อมันเชื่อมกันนะถ้าเหยียบจากรูหนึ่งไปถึงอีกรูหนึ่งนะ
เชื่อมกันนะเชื่อม ครับ มันเชื่อมเลย ติดกัน มันเป็นโพรง
โอ้นี่ทีมงานบอกวันนั้นร้อนมากนะครับร้อนมากครับ
อันนี้เป็นรูเข้านะครับ นี่รูเข้า อันนี้จะเป็นรูออกนะครับ รูมันจะไม่เหมือนกันนะครับ รูใหญ่นี่จะเป็นรูเข้าของมัน รูเล็ก มันจะเป็นรูออกของมัน รูจะแตกต่างกันไปครับ
โอ้โคลนมาน้ำขึ้นแล้วครับผม
มาเลยครับ
โอเคเลาะครับผม
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับผม
คือทีมงานตามเลาะไปช้าด้วยครับน้ำเริ่มขึ้นครับเกือบถ่ายไม่ทันด้วยเห็นไหมครับน้ำพุ่งพอขาเขาเหยียบครับรูมันถึงกันครับ
เออ อุ๊ย
ครับ
นี่คือเราเหยียบเพื่อไล่เขาหรือเปล่าฮะ
ครับไล่เข้าครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ย่ำอยู่ครับ ย่ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็ต้องหาในห้อง
คือข้างล่างมันจะมีห้องอีก
มีครับข้างล่าง
ห้องเป็นลักษณะยังไงครับ
ห้องมันจะคดเคี้ยวไปเรื่อยๆอันนี้ผมหาในห้องมาแล้วครับ
นี่คือเข้าไปในห้องเขาเลยนะครับ
ครับห้องเขา
โอ้นี่มันไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
นี่คือลงไปทั้งตัวแล้วครับโอ้นี่ลึกมากครับ
ครับขนาดนี้เลย เนี่ยนี่คือหาห้องของมันแล้ว ตอนนี้มันกำลัง ต่อสู้กับผมอยู่ มันจะดีดผม
โอ้ยคือเขา
ครับจะดึงจะเอากั้งเลย
ดึงเลาะด้วยนะ
ถ้าว่าไม่ทำแบบนี้มันไม่ถึงครับได้แล้วครับได้แล้ว นี่ครับจัมโบ้
โอ้
เฮ้ย
เลย
ตัวใหญ่อ่ะ
ครับตัวใหญ่ครับ
นี่คือกั้งตั๊กแตนครับ
ครับ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่มาก
อ๋อขา
อันนี้กิโลละ1,200นะครับ อันนี้ประมาณ2 ขีดครับ
นี่คือกั้งตั๊กแตนครับราคาต่างกัน10 เท่าเคยได้มากที่สุดในชีวิตวันนั้นนะครับได้กี่กิโล
ครับ ได้ประมาณกิโลนึงครับ
โอ้ทั้งวันนี่คือได้กิโลเดียว
ครับแล้วก็มันจะมีตัวเล็กๆอีกด้วยไงครับ
แล้วได้น้อยที่สุดได้เท่าไหร่
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อมันก็มีวันที่ไม่ได้
ใช่ครับ
ผมมันเป็นเรื่องโชคชะตาของชาวประมงนะเหมือนเวลาเราออกเรือไปก็ใช่ว่าจะได้ปลาทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งไอ้คำว่าโชคชะตาเนี่ยครับคือเงื่อนไขของภารกิจนี้ครับ ท่านกรรมการครับเราจะให้ท่านเล่นเกมครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้เลาะเนี่ยไปเลือกหลุมกั้งตั๊กแตน3หลุม และให้กรรมการทายครับ ว่าท่านจะเลือกหลุมไหน หลุม1หลุม2หลุม3ถ้าสำเร็จ ท่านจะได้กินกั้งตั๊กแตนครับ หลุม1หลุม2หลุม3เลือกหลุมอะไรครับครูเลือกหลุมอะไรครับ
ครูรอดด้วยตรงกลางมาแล้วครูก็ขอไปที่หลุมสองค่ะ
ครูหลุม 2 พี่โตหลุมอะไรฮะ
หลุมหนึ่งเลยได้ครับ
หลุม1หลุม 2พี่ครับพี่ไม่มีตัวเลือกพี่หลุม3นะครับ
ครับผม
ผมหลุมสอง
<laughs> อ่ะหนูเปลี่ยนให้เขาก็ได้
ไม่เอาเอาหลุมสามดีกว่า
ไม่ ตกลงพี่เอาไงพี่เปลี่ยนได้นะ
อืม
พี่เอาหลุม 3หลุม 3นะครับ
แมนมาก บอกเลย
เริ่มจากหลุมแรกก่อน
โอ้ย
โอ้โหนี่
มันใหญ่มาก
ใหญ่มากนะ
ครับ ครับใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
มันลึกด้วยเนี่ยนะ
ครับลึกครับ
เคยมีคนเดินแล้วจมไปแล้วไม่มีคนมาช่วยไหมฮะ
มีข่าวนักท่องเที่ยวไง
มีครับ
นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ
เหรอ
มันดูดมันจะค่อยๆลงไปลงไป
มันดูดอ่ะมันเหมือนโคลนดูดใช่ไหม
ตอนนี้เราเจอรูแล้วใช่ไหมครับผม
ครับเจอแล้วครับ
อันไหนรูเข้าไหนรูออกครับผม
อันนี้จะเป็นรูเข้าอันนู้นจะเป็นรูออกครับ
หลุมที่หนึ่ง 1 นาทีครับผม
ทีมงานบอกว่าหลุมที่1 1 นาทีนั่นหมายความว่าภายใน1 นาทีเนี่ย
ครับ
เลาะจับกั้งตั๊กแตนได้
ครับ
พี่โตได้กินนะครับ
ครับ
ภายใน1 นาทีนะครับ
ให้1 นาทีด้วย
ภายใน1 นาทีครับเวลามี1 นาทีนะครับทีมงานต่อเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
นี่น้ำยังไม่ค่อยขึ้นครับ นี่คือเราใช้เท้าดันน้ำนะครับเพื่อกระตุ้นให้เขาออกมานะ
ครับ ครับดันไป ใช่ครับ จับไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะขึ้น
ผ่านไปแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ผ่านไปแล้ว15 วินาทีครับ
ถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยหาในห้องครับ
ผ่านไปแล้ว20 วินาทีครับ ตัวแรกครับผมได้ไม่ได้โอ้โห
โอ้นี่ลึกแล้วนะครับ
ครับค่อยค่อยๆลึกครับ มันจะค่อยโคลนมันจะค่อยดูดให้ลึกอ่ะ
30 วินาทีแล้วครับ
ถ้าไม่ทันก็คือพี่โต อดรับประทานนะครับ
น่าจะ
นาทีผ่านไป
ยากนะเนี่ย
นี่จะลงไปทั้งตัวแล้วครับ
ไม่ขึ้นครับ
เนี่ยน่าจะยากโอ้นี่เขาไปกระทึกเขาละ น่าจะยาก
เวลาตอนนี้เหลือไม่ถึง15 วิแล้วครับ
อันนี้ล้วงไปแล้วนะครับ
ครับล้วงแล้วครับ
50 วินาทีแล้วครับ
ไม่ถึง10 วิแล้วครับ5 วิแล้วครับ
ครับนี่เจอแล้วครับ
เฮ้ย
ไหนเอ่ย
นี่
นี่ได้แล้วนะครับผม
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ
พี่โตได้กินครับ
ผม
หลุมต่อไปหลุมที่2ของครูเงาะทีม
ค่ะ
ครับ
งานครับไปต่อที่หลุมที่2ครับ
เจอหลุมที่รูที่สอง
ใช่ครับเจอแล้วรูที่สองอันนี้รูเข้าอันนี้จะเป็นรูออกครับเนี่ยนี่รูออกน้ำมันอยู่งวยนะ
พร้อมแล้ว
หลุม2 เวลาเหลือ40 วินาทีครับหลุม2เหลือ40
ไปครับ
วินาที
อ๋อมันยิ่งน้อย
อ๋อ
เราไม่เห็นเลยนะเรามองตรงนี้เราดูไม่ออก ไม่ถึง15วิแล้วครับ ไม่ถึง15วิแล้วครับ ไม่ถึง10วิแล้วครับ
ต้องลงแล้วมั้ง
ไม่ถึง5วิครับ
ได้ครับ
โอ้ย
โชว์เลยครับ
เดี๋ยวผมล้างให้ดู นี่ครับ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากครับผมตัวที่สองทำได้ครับ
ตายแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะ
อุ้ย
ใหญ่ครับ
โอ้โห
หลุมแรกผ่านไปแล้วหลุม2ผ่านไปแล้ว พี่หอยครับ
อะไรนะครับ
หลุมที่3ครับ
เชื่อในเลาะ
ผมก็เชื่อในเลาะครับพี่ผมเชื่อในพี่ด้วย
ครับผม ครับ
ทีมงานครับหลุมที่3ครับ
แข็งแรงเลย
ครับเจอแล้ว
ไหนครับรูมันเป็นยังไงครับ
นี่อยู่ตรงนี้มันไม่เห็นแล้วน้ำขุ่นแล้วน้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมนะเห็นไหม น้ำจะขึ้นเห็นไหม
ครับ
นี่คือเจอจุดเชื่อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ
ครับ
้
30วิครับ
ย
ไปครับ
30วิครับไปแล้วครับ
โอ้ย
10 วินาทีผ่านไปครับผม
เอาเถอะ
ล้วงครับ
ล้วงเลยใช่ไหม
ครับ
นี่คือเวลาไงครับ
ครับ
เอ้ย
ใช่ไหมครับแข่งกับเวลา
ครับแข่งกันไปได้
สัมผัสอะไรได้หรือยังครับผม
เริ่มได้แล้ว กี่วิแล้ว
ดูหน้าอ่อนเพลียมาก
20 วิแล้วครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง
ตัวใหญ่มากเลย
ทำภารกิจผ่านทั้ง3หลุมครับ
เฮ้ยเยี่ยม
ทีนี้ครับตามโจทย์ตามเงื่อนไขก็คือว่า ก็จะพาน้อง กั้งตั๊กแตนขึ้นมาให้กรรมการรู้จักทีมงานครับขอเชิญน้องกั้งตั๊กแตนครับ
อือหือ
ทอดกระเทียมให้ครูคนเดียวเลยเหรอคะ
นี่คือกั้งตั๊กแตนทอดกระเทียมครับ
ขอบคุณ โอ้โห
โหนี่หอมมาเลยนะครับ
หอมมากเลยนี่
พี่หอยนี่แกชอบมะเขือเทศอย่างเดียว
เขาชอบ
ชอบผักด้วยครับปลูกผัก
ไม่เป็นไรปล่อยให้พาเทศนะครับมะเขือไม่ต้องเทศก็ได้
ผักเห็นชอบวินฟาร์ม
ไม่เป็นไรเอาตัว ยังกรอบ
ขอชิมเนื้อแบบ
ถ้ามันยังเป็นเอามาต้มแล้วก็กินเลยเนื้อมันจะหวาน
อ๋อ
ครับหวาน
โอ้โหพี่หอยเขาน้ำจิ้มแบบเยิ้มๆเลยอะ น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยอะ
มันจะไม่
เนื้อแน่นหนึบมากอะ
นั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อร่อยมาก
แต่อร่อยครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปที่ร้านอาหารนะครับเราก็จะได้กินอาหารทะเลสดๆอร่อยๆเราอาจจะนึกไม่ออกว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งอาหารทะเลเป็นอย่างไรวันนี้เรารับทราบผ่านเรื่องราวชีวิตของเลาะครับเลาะครับยอดเยี่ยมมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญที่กลางเวทีครับ ท่านกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักสตูลในมุมของเลาะผ่านอาชีพประมงวิถีชีวิตเรื่องราวชีวิตทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เลาะครับขอบคุณที่มาแนะนำวิถีชีวิตของเลาะให้พวกเราดูนะครับ
ครับ ครับ
เราทุกคนเคยกินอาหารซีฟู้ดแต่ไม่รู้ว่ากว่าเขาจะจับกว่าเขาจะทำกว่าเขาจะได้มาเนี่ยมันทำมาเป็นยังไง ขอชื่นชมเลาะในมุมของความเป็น เสาหลักของครอบครัวด้วย
ครับ
ชื่นชมในการดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่และน้องๆพี่ๆในบ้านนะ
ครับ
ผมว่าลูกผู้ชายครับมันไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าการได้ดูแลคนอื่นละขอให้ทำอย่างนี้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับเลาะและครอบครัวครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ท่านต้องการครับตั้งแต่เล็กจนโตครับเขาอยู่ใกล้ชิดกับปู่ ปู่เนี่ยเหมือนพ่อเลยเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนแล้วก็ให้วิชาที่เราเห็นทั้งหมดในรายการนะครับได้รับสืบทอดมาจากคุณปู่ มารายการวันนี้ครับ เลาะอยากนำความฝันมอบเงินก้อนใหญ่อีกครั้งหนึ่งให้กับปู่คนที่เขารักมากที่สุดเพื่อใช้ในการดูแลตัวเองครับทั้ง3ท่านครับความฝันของเลาะเพื่อปู่ครับ
พวกเราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
เลาะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ King Power ได้ทราบเรื่องราวชีวิต
ครับ ครับ
เรื่องราววิถีชีวิตเรื่องราวความกตัญญูและความฝันของเลาะแล้วครับ
ครับ
ในเรื่องงบประมาณในการดูแลคุณปู่ไม่ใช่ปัญหาครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ King Power ขอมอบงบประมาณความฝันให้เลาะ
ครับ
ไปดูแลคุณปู่นะครับ
ครับ
40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือเงิน ก้อนที่
ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดสำหรับผมนะครับ
แล้วเราก็เป็นก้อนที่เราภูมิใจที่สุดด้วยเพราะว่า
ภูมิใจครับภูมิใจมากเลย
เราได้ทำสิ่งนี้จากความสามารถของเราเนาะ
ครับ
แล้วก็เรากำลังจะมอบเงินก้อนนี้เพื่อดูแลคนที่
ครับ
เรารักที่สุด
ครับผม
เลาะครับอยากบอกความรู้สึกตรงนี้อยากพูดกับใครที่สุดตอนนี้ครับ
ปู่ครับ
อยากพูดกับปู่นะเชิญครับ
ครับ ปู่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ผมจะดูแลปู่เองครับ แกเป็นคนเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กครับ ถ้าไม่มีแกผมคงไม่มีวันนี้ครับ แกเป็นคนที่สอน หลายๆอย่างครับทุกเรื่อง สอนว่านะนะเราต้องอดทนนะ เราคนไม่มีต้องสู้ ถ้าว่าเราตามเขา เราจะไม่มีกินครับ ก็เลยต้องสู้ครับ
สู้เพื่อใครเลาะ
สู้เพื่อปู่ครับ แต่ก็ลูกของผม ครับ
ขอบคุณมากครับเลาะ
ครับ
เลาะครับถ้าพูดถึงทรัพย์สินเงินทองเนี่ย
ครับ
เราอาจจะมีน้อยกว่าบางคน
ครับน้อยกว่าครับ
แต่สิ่งที่เรามีนะเลาะนะพี่ซุปสัมผัสได้เลย
ครับ ครับ
เลาะมีวิชา
ครับ
เลาะมีความดี
ครับ
เลาะมีความกตัญญู
ครับ
แล้วพี่ซุปเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะพาเลาะไปสู่ความสำเร็จในทุกๆวันในชีวิต
ครับผม
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากที่มารายการวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยจากสตูลนะครับเลาะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลาะครับขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบาย
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี Line OA นะครับของ Super 100 ด้วยนั่นก็คือ @super100TV นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกๆท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีสำหรับน้องๆเยาวชนที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาได้มอบโอกาสทางการศึกษากับน้องๆที่ต้องการเรียนต่อชั้นม.1 ม.4 หรือปวช.1 ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับโดยน้องๆที่สนใจสามารถส่งใบสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างหรือที่แฟนเพจ Super10 ซุปเปอร์จิ๋วได้เลยครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ